One E and a two E and a three E and a four E and a one one E and a two E and a three E and a four E and a one สวัสดีครับ จากตัวอย่างที่ผ่านไปผมก็จะมาแนะนำวิธีการเล่น Percussive Guitar คลิปนี้จะอธิบายจากแท็บประกอบนะครับ แล้วก็แนะนำปรับพื้นฐานใหม่สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มหัดเล่นนะฮะ ตั้งสายให้ตรงกับแอป Tuner แบบมาตรฐาน เตรียม capo ไว้ 1 อันนะครับสำหรับทับ fret ที่ 4 ถ้าพร้อมแล้วก็มาฝึกไปพร้อมๆกันได้เลยครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นตัวอย่างการสอนแนะนำให้ทดลองฝึกเป็นเบื้องต้นไปก่อนนะครับสำหรับตัวอย่างที่ผมเล่นให้ดูเนี่ยจะใช้ความเร็วอยู่ที่ 80 BPM และก็จะมีตัวอย่างตอนที่เล่น 40 BPM ให้ดู เพื่อให้เราเอาไปฝึกแบบช้าๆ เพื่อพัฒนาต่อยอดไปสู่ความเร็ว 80 BPM ตามตัวอย่างนะครับ Percussive Fingerstyle เนี่ยก็จะมีเสียงกลองที่เป็นเสียงจังหวะกระเดื่องนะครับโดยปกติแล้วที่เราเล่นกีตาร์กันเนี่ยมือของเราก็จะจับอยู่ตรงประมาณ sound hole ใช่ไหมครับเวลาที่เรา เล่น Fingerstyle อะไรพวกนี้ ให้จับ ตามปกติเลยนะครับ แล้วก็ใช้สันมือตรงนี้เคาะเป็นกระเดื่องลงไปแบบนี้ อันนี้ก็คือเสียงกระเดื่องนะครับ จากเพลงตัวอย่างก็จะมีการดีดลงไปพร้อมกับเสียงกระเดื่องแบบนี้ เทคนิคแรกที่จะต้องฝึกนะครับ ฝึกเสียงกระเดื่องกับดีดแบบนี้นะฮะ เทคนิคที่ 2 ก็คือ ใช้นิ้วโป้งตบลงไปแบบนี้ ใช้วิธีการพลิกข้อมือแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะหันตรงๆให้ดูนะครับ พลิกข้อมือแบบนี้เพื่อตบลงไปแบบนี้ เอาละครับ มีเสียงกระเดื่อง เสียงตบเป็นเสียงทอมกลองทอมนั่นเอง แล้วก็เสียง snare อันนี้ก็จะเป็นเสียงคล้ายๆกับ hi-hat นะฮะ hi-hat ประกอบกับเสียง snare แบบนี้ สัดส่วนจังหวะนะครับในแท็บเนี่ยให้เรามองภาพรวมนะครับว่าแต่ละจังหวะจะมีสัดส่วนย่อยทั้งหมดเลยก็คือ one e and a แล้วก็ two e and a three e and a four e and a ตรงด้านบนที่เป็นตัวเลขนะครับ เลข0เลข2อะไรพวกนี้ก็จะเป็นนิ้วมือซ้ายที่เราจะกดตามสายต่างๆ นั่นเอง ส่วนตัวโน้ตข้างล่างที่มีตัว B B ก็คือ bass นะครับ T ก็คือ tom S ก็คือ snare แล้วก็มี H นะครับก็คือ hi hat แล้วก็มีตัว TT นะครับตัว TT ก็คือ เล่นเป็น 2 พยางค์แบบนี้ในสัดส่วนที่กำหนดก็คือตรงจังหวะที่ 3 นะครับ สังเกตมันจะเป็นสัดส่วน e นะครับ แล้วก็สัดส่วน and ก็จะเล่นกระเดื่องตรงนี้ เพราะฉะนั้นตำแหน่งตรงนี้ก็จะมีเสียงกระเดื่อง เสียงทอมนะครับ เสียงทอม เสียง snare ตรงนี้ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละจังหวะ ในส่วนของจังหวะที่1เนี่ยให้เราทำเป็นเสียงกระเดื่องพร้อมกับดีดนะฮะ มือซ้ายให้วางแบบนี้ไปก่อน คราวนี้ตำแหน่งที่เราจะต้องใช้มือซ้ายก็คือสัดส่วน e ที่เป็นเลข 2 ก็คือตำแหน่งที่เราจะต้องกดโน้ตลงไปนั่นเอง แบบฝึกนี้นะครับ มือซ้ายเนี่ยก็จะเล่นเป็น tapping นะครับ tapping ก็คือ tap นิ้วลงไปบนสาย อันนี้ก็จะเป็นของคอร์ด E ตอนแรกที่เราดีดจังหวะที่ 1 ดีดสัดส่วน E tap นิ้วลงไป สัดส่วน and นะครับ ก็จะยกตรงนี้ขึ้นนะครับ เราจะยกตรงนี้ขึ้น แล้วก็มือขวาเนี่ยเราจะทำเป็นเสียงทอมนั่นเอง แล้วก็สัดส่วน a แล้วก็จะ tap ลงไปอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้มือซ้ายเรายังไม่ต้องใส่โน้ตนะครับ ตรงนี้มันเป็นคอร์ด E minor ถ้าใครรู้ก็ใส่โน้ตไปได้เลย ส่วนสำหรับมือใหม่นะครับ ตรงนี้ ให้ทำแบบนี้ไปก่อนนะครับ ยกรอไว้ก่อน แล้วก็ตอนแรกเนี่ยจังหวะที่ 1 ดีดลงไป สัดส่วน E ก็ตบลงมานะครับ สัดส่วน and ทำเป็นเสียงทอม ตรงที่เราทำเป็นเสียงทอมเนี่ยสลับมือตรงมือซ้ายเนี่ยยกขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็สัดส่วน a เนี่ยเราก็ตบลงไปอีกทีหนึ่ง นับรวมกันเป็น one e and a พอได้อย่างนี้แล้วนะครับ เราก็ลองใส่คอร์ดดูนะครับ ก็คือ one e and a กดหยุด stop วิดีโอนะครับ แล้วก็ไปฝึกซ้อมจังหวะที่2เนี่ย เราทำเป็นเสียง snare ด้วยการตบลงไปบนสายนะครับ ตบแล้วก็เด้งมือขึ้นมาแบบนี้นะฮะ เสียงมันก็จะมีเสียงกังวานของสาย คราวนี้เราอุดไว้ก่อน เราตบแบบนี้ นะครับ จังหวะที่ 2 แล้วก็สัดส่วน e ก็เคาะลงไปแบบนี้ two e แล้วก็สัดส่วน and สัดส่วน and เนี่ยเราจะใช้เทคนิคตรงนี้ ถ้าใครไม่มีนะครับ ก็ใช้วิธีการเคาะก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครมีทำเป็นเสียง hi-hat แบบนี้ ก็คือเอาเล็บข่วนแบบนี้ ตรงนี้มันจะเป็น pickguard ที่ทำขึ้นมาเองจากไม้นะฮะ ถ้าใครสนใจตัวนี้สั่งได้นะครับ อันนี้ก็คือทำจากไม้แท้ตัดด้วยเลื่อยฉลุให้เข้ากับทรงรูปแบบนี้นะครับ แล้วก็มาแปะที่ตัวกีตาร์ ทำเป็นเสียง hi-hat แล้วก็เบสนะครับ แล้วก็ไปลงจังหวะที่ 3 ก็คือทอมจังหวะที่ 3 เล่นจังหวะรวมกันในจังหวะที่ 2 ก็จะเป็นแบบนี้ two e and a three ในจังหวะที่ 3 เนี่ย เราจะใช้ tapping นิ้วนางนะครับ ไปไว้ที่เฟสที่ 3 แล้วก็ พร้อมกับทำเป็นเสียงทอมแบบนี้ ให้เราฝึกจังหวะที่ 2 เชื่อมมาหาจังหวะที่ 3 เป็นแบบนี้ two e and a three นะครับ พอได้อย่างนี้แล้วก็เพิ่มความต่อเนื่องให้มันฟังเป็นจังหวะที่ชัดเจนหน่อยหนึ่งก็จะเป็น two e and a three นะครับแบบนี้ two e and a three ความเร็วประมาณนี้กดหยุด stop วิดีโอไปนั่งฝึกซ้อมนะครับ ส่วนจังหวะที่ 3 ก็จะเล่นเป็น three นะครับ เอาตรงนี้มาเป็นหัวห้องสำหรับเอาไปฝึกซ้อมนะครับ three e and แล้วก็ a อีกครั้งหนึ่ง three ก็จะเล่นเป็นทอมกับโน้ตเบส ตรงเฟสที่ 3 ใช่ไหมครับ สายที่ 6 เนี่ย ปุ๊บ แล้วก็ e and แล้วก็ a อีกครั้งหนึ่ง ไปจังหวะที่ 4 เลยนะครับ ก็จะเป็น four e and a จังหวะที่ 4 เนี่ย four กับ and นะครับ four and ส่วน e กับ a ก็จะเป็นตรงที่เราจะต้อง tap นิ้วลงไปนะครับ ก็เป็น four e and a เอาละครับ กดหยุด stop วิดีโอนะครับ เอาแต่ละจังหวะเนี่ยไปฝึกซ้อมให้ต่อเนื่องเป็นแบบนี้ one e and a two e and a three e and a four e and a one แล้วก็เล่นวนลูปแบบนี้นะครับ พอเล่นวนลูปแบบนี้ได้แล้วก็ลองไปฝึกกับ metronome ดู ตั้ง metronome เนี่ย 45 bpm แบบนี้ three e and a four e and a one e and a two e and a three e and a four e and a one เปิด guide metronome เป็น cabeche 2ชั้นนะครับ ที่ผมเล่นให้ดูเนี่ยจะเป็นความเร็วที่ 40 bpm ถ้าใครเล่นตามไม่ทันก็ลดลงไปเป็น 35 bpm 30 bpm ก็ได้แล้วแต่เราจะตั้งโปรแกรมการฝึกของเราด้วยตัวเองนะครับ ว่าเราฝึกในความเร็วไหนได้ แล้วต่อไปก็จะมีตรงคอร์ดที่เป็น A minor 7 นะฮะ A minor 7 แล้วก็เบสก็จะเป็นสายที่ 5 เป็นโน้ตตัวโดนะครับ ถ้านับจาก capo นะฮะ fret ที่ 3 นับจาก capo เป็นโดกับโน้ตตัว T แบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะง่ายแล้วถ้าเราฝึก E minor ได้จนถนัดคล่องแล้วนะครับ คราวนี้ Percussive Fingerstyle มันก็คือสิ่งใหม่ที่หลายๆ คนเนี่ยเพิ่งจะให้ความสนใจแล้วก็มาเริ่มฝึกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการสร้างทักษะให้เป็นพื้นฐานให้เกิดความคุ้นชินถนัดชินเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ผมก็มีหลักสูตรที่ผมเปิดขึ้นมานะครับเป็นหลักสูตร Percussive Guitar นะครับที่มีแบบฝึกปรับพื้นฐาน แล้วก็มีระบบการสอนแบบ coaching มีการส่งการบ้านให้คำแนะนำนะครับว่าเราจะมีแนวทางการฝึกเนี่ยไปในรูปแบบหรือว่าทิศทางไหนนั่นเอง เพื่อให้เข้ากับทักษะที่แต่ละคนมี เพราะฉะนั้นเนี่ยการ coaching ของผมก็จะเป็นแบบตัวต่อตัวนะครับ ก็จะให้คำแนะนำเป็นรายบุคคลเลย ให้คำแนะนำจากการทำการบ้านส่งเนี่ยแหละครับ ผมก็จะดูว่าปัญหาพื้นฐานตรงไหนที่ยังไม่แน่นยังขาดตกบกพร่องอยู่อาจจะให้ไปฝึกเพิ่มเติม แล้วก็ส่งกลับมาให้ผมดูพัฒนาการอีกครั้งหนึ่ง หรือว่าในการส่งการบ้านมีการทำผิดวิธีลักษณะการเคาะอะไรเนี่ยมันติดขัดยังไง ผมก็จะช่วยดูให้ตรงนี้ แล้วก็ให้คำแนะนำเอาไปฝึกซ้อมพัฒนาหรือว่าปรับแก้ให้ถูกต้อง แล้วก็ส่งการบ้านมาเรื่อยๆ จนสามารถพัฒนาได้ แล้วก็สามารถนำเอาความถูกต้องเนี้ยไปฝึกต่อยอดสร้างทักษะสร้างความชำนาญให้กับตัวเองได้ต่อไปในอนาคตด้วยตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักสูตรแบบนี้ก็จะเหมาะกับการเรียนสำหรับคนที่ต้องการจริงจังกับการสร้างพื้นฐานนะครับ เพื่อเอาไปต่อยอดด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำคร่าวๆนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยได้ลองฝึกด้วยตัวเองกันไปดูก่อนนะครับ ว่าเราพอที่จะมีความชอบหรือว่ามีความหลงใหลในการเล่นแนวนี้หรือเปล่านะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันจะเอาไปต่อยอดกับการเล่น Fingerstyle เหมือนกัน เอาละครับ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้กันจนจบนะครับ ถ้าใครสนใจสมัครเรียนกับผมก็ติดต่อจากข้อมูลด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแต่เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ